สวัสดีครับ มาพ้อผมแล้วครับมื้อนี้ตั้มคำใหญ่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินโคเรียดองพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูพี่จานบักใหญ่ อันนี้อิหยังเนาะหอยเป๋าฮื้อ อันนี้แซลมอนดองพี่น้อง อันนี้แมงกะพรุนครับ มามาครับมา โอ้แซลมอนตอนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดครับ อืมมีแต่ยังเหรอครับ น้ำชาแต่ข้าวเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับ โคเรียดองนะครับ ผมกับว่าได้กินเทื่อแรกนะพี่น้องเอ้ย แซ่บครับแต่แซลมอนนี่มันสดมันครับ อืม ผมไม่กินข้าวเลย เข้ากันเข้ากัน มันสิหอม หอมน้ำมันงาด้วยพี่น้องหอมน้ำมันงาแล้ว เป็นนัวๆยังไงวะ บอกบ่ถูกแต่ว่าหอมน้ำมันงาครับ อืม รสดีนะ ไม้เป่าเหอะโตบักไงพี่น้องไว้พูดเนาะ จักหน่อยมันเป็นยังไงครับ ก็ไอ้ โตมันเนี่ยเพิ่นอัดกระป๋องมาให้ สูตรมันคือว่า แกะออกมาจากตู้เย็นแล้วต้องกินเลยนะครับ ถ้าเรากินแบบบ่เย็นเนี่ย มันจะรสชาติมันจะเปลี่ยน แกะข้าวก่อน
เอาหน่อไม้บ่คุณตั้ม
โอ้หน่อไม้ขอบคุณหลายๆครับ มีหอนหน่อไม้ต้มครับ มื้อนี้มาบ้านน้อง <coughs> มาบ้านน้องแพตตี้ครับ น้องเพิ่นเลยจัดให้ชุดบักใหญ่เลย koreadong กินกับ นอนั่งดินครับ มีไผกินกับผมบ่พี่น้องเอ้ย มาครับมา เอาสองมือแล้วไป ปลาแซลมอนเนี่ย บ่แพ้ปลาแซลมอนสดนะครับ แซลมอนดองนี่ก็แซ่บคือกันเนี่ยอืม ผมก็เพิ่งเคยกินครับ รสชาตินี่แบบ บ่แพ้แซลมอนสดเลย แมงกะพรุนนี่ก็สุดยอดเลยเป็นเส้นๆ แต่แนวแซ่บๆนะ ผมชอบต้มน้ำใหม่ก็แซ่บด้วยครับ อืม อืม แซลมอนตำบักแง แซ่บเลยได้อพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นก็แซ่บแซ่บ บักหอย บักหอยนี่มันเป็นเหมือน สิบอกว่าจั่งใด ยำปุดๆดีขนาดครับ หอยเป๋าฮื้อ แซ่บกว่าหอยเชอรี่บ้านเราเด้อพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวทรงไทยครับพี่น้อง โอ้กินมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วเด้อครับบัดนี้แก่ข้าวทรงไทยจักหน่อยก่อน แซ่บเด้อครับพี่น้อง ลองหามากินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยโคเรียดอง เข้าได้แล้ว มื้อนี้ก็ได้อิ่มแล้วครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจอ้ายตั้มคำใหญ่ผมมีสองเพจนะครับเพจเพจหนึ่งเพิ่ง เปิดมาใหม่ครับชื่อเพจอ้ายตั้มคำใหญ่แฟนเพจแล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจอ้ายตั้มคำใหญ่ครับ เป็นเป็นเจ้าของเดียวกันครับทั้งสองเพจครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ